สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นเช้าของวันที่ เก้าแล้วครับวันจันทร์ที่เก้าเนาะครับเนาะครับ ทางช่องเชียงยาพาเลาะกา มีแนว มาฝากนะครับเด้อครับเป็นตัวเลขของลาวพัฒนาครับ ลาวพัฒนาครับชุดนี้เป็นของ เก๋ใหญ่เมืองทองครับสำหรับมื้อนี้ครับเก๋ใหญ่เมืองทองก็ส่งมาแล้ว ตัวเลขสวยๆงามๆครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางนะครับเนาะครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนาครับ ครับงวดนี้ก็เป็นชุดนี้ ของเจใหญ่เมืองทองครับ ครับอยู่ข้างหน้าตอนนี้ก็เป็นงวดวันที่วันศุกร์แล้วครับวันศุกร์ที่หกครับ วันศุกร์ที่หกครับ ทางเจใหญ่เพิ่นรูดไปที่ศูนย์กับหนึ่งแหละครับงวดที่แล้วครับ อันนี้เป็นงวดที่แล้วครับ ศูนย์กับหนึ่งกลมเด่นศูนย์ครับเอาครับเดี๋ยวครับเลขที่ออกเนาะครับเนาะเลขที่ออกก็เป็น เก้าศูนย์ สามหก เก้าศูนย์สามหกครับสามหก เก้าศูนย์ครับเก้าศูนย์เป็นตัวล่างครับ เลขล่างเก้าศูนย์ครับ ครับก็งามครับมางาม ครับหลุดไปที่ศูนย์กับหนึ่งแหละครับ สำหรับเลขวินของเพิ่นก็มีหกสองศูนย์สาม หกสองศูนย์สามมาสามตัวครับเลขวิน หก บ่มาถ้าสองครับ ศูนย์กับมาหกกับมาสามกับมาครับ มาสามตัวครับ เลขวินดีครับนี่เลขสี่ตัวของเพิ่นหก มันออกหกสามมันออกหกสามครับ ครับสำหรับเลขบนรางของเพิ่นครับเลขสองคู่สองตัว ครับเลขสองตัวกับบนรางกับ ก็มี มีหกคู่ครับ จับศูนย์มากกับศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์มาเต็มๆแล้วครับเลขหลุดของเพิ่นเนาะครับเนาะครับศูนย์สามศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ก็เป็นหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งสองเพื่อได้จับหกสองมาก เพิ่นว่าได้จับหกสามครับ แต่ว่าเลขวินเพิ่นมาครับ เลขวินเพิ่นมาอยู่ครับ หนึ่งสามสองศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ ครับชุดนี้ก็ถือว่างามอยู่ครับนี่ครับ แต่ว่าจับคู่หลุดไปครับ อันนี้เป็นเลขงวดที่แล้วนะครับเด้อครับ ครับไปต่อครับงวดวันที่เก้าแล้วครับ สำหรับเลข เป็นของเก๋ใหญ่เมืองทองนะครับเด้อครับเป็น เลขของเก๋ใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่เมืองทอง ครับตัวเลขก็มีความเสี่ยงนะครับเด้อครับพิจารณาเบิ่งครับ ผู้ใดมักไปทางลาวครับ เป็นลาวเนาะครับเนาะครับลาวพัฒนา ลาวพัฒนา จะวันที่เก้าแล้วครับ วันที่เก้าเนาะครับเนาะ วันที่เก้าธันวา หกเจ็ดครับพศนะครับเด้อครับพศใกล้สิหมดแล้วครับ ครับสำหรับชุดนี้ของเจใหญ่เมืองทอง เพิ่นมาตัวใดแน่ โอ้เพิ่นรูดไปแปดกับเก้าครับเลขรูด เบิ่งเลขรูดนะครับเด้อครับเลขรูด รูด รูดไปที่แปด กับเก้า ครับ อันนี้ รูดไปที่แปดกับเก้า เลขวินครับ วินเพิ่นก็ให้วินมาคือกันครับ มีหก แปดสามเก้าครับ หก แปด สาม เก้าครับจับไผจับมันครับเพิ่นจับมาแล้วแปดกับเก้าครับ จับแปดกับเก้ามาแล้วครับ ครับสำหรับเลขจับคู่ครับที่นี่เลขจับคู่ หกคู่ มีเลขหกคู่เลขจับคู่ครับจับคู่ ก็มีสามแปด สามแปด แปดหก แปดหก แปดเก้า แปดหนึ่ง แปดหลายครับ แปดหนึ่งนะครับเด้อครับแปดหนึ่ง เก้าสอง เก้าสองตัวสุดท้ายเก้าเจ็ดครับเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดครับ ครับตัวเลขมีหกคู่ครับมีหกคู่ ครับ เลขรูดก็มีแปดกับเก้าครับเอาสามตัวครับสามตัว เก้า แปด แปด หนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้าหก อันนี้เป็นเลขสามตัวครับ เลขสามตัวครับของชุดของเก๋ใหญ่ครับชุดของเก๋ใหญ่เมืองทอง เก๋ใหญ่ครับ ครับนี่เก๋ใหญ่นะครับเด้อครับ เมืองทอง เมืองทอง ครับอ่ะเพิ่นก็อยู่ในตลาดพุ่นละครับ ครับนี่เป็น ตัวเลขโอ้มากลมเด่นกันครับกลมเด่นกลมเด่น กลมเด่น เก๋ใหญ่เป็นกลมเด่นเป็นตัวใดแน่ล่ะ เดี๋ยวเด้อครับเด้อครับเลขกลมเด่นเก๋ใหญ่เมืองทอง เอา กลมเด่นไปที่แปดครับ เลขรูดครับรูดรูดรูด รูด เลขเล่านะครับเด้อครับวันที่เก้า เก้าเป็นตัวร่องครับมื้อนี้วันที่เก้าเนาะครับเนาะครับเอา หกแปดสามเก้าครับหกแปดสามเก้า แปดเก้าล่ะครับแปดเก้ากลมเด่น กลมเด่นอีกตัว กลมเด่นอีกตัวเป็นแปดหนึ่งครับกลมเด่นแปดหนึ่ง ครับสวยๆงามๆครับสำหรับตัวเลขครับอันนี้เป็นลาวพัฒนาครับ อ้าวเรียบร้อยแล้วครับ แคปหน้าจอได้ครับสำหรับตัวเลข อันนี้เป็นลาวพัฒนาครับสำหรับผู้มักล่ะครับผู้ผู้มักนะครับเด้อครับ ผู้คัดกับผ่านครับ ทางส่องกับบ่ได้ว่าหยังครับผ่านไปเลยเนาะครับเนาะครับ เอา ทางช่องก็เสนอเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานแหละครับ ครับนี่เป็นตัวเลขลาวพัฒนามือนี่แหละครับมือนี่วันวันจันทร์ครับ สำหรับเจียใหญ่จัดหนักจัดเต็มไปเลยครับ ครับ ฟันฟันไปที่แปดแล้วครับฟันฟันไปที่แปดแปดเก้าแล้วครับตัวกลมของเพิ่น แปดเก้าแปดหนึ่งครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างหลายเนาะครับเนาะทางช่องก็สิได้ขอลาพี่ลาน้องแล้วครับ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮงๆปังๆลำๆรวยๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ